สวัสดีครับ วันนี้มา ขายที่ที่อำเภอเมืองโคราชนะครับ วัดชัยมงคล พื้นที่ 136 ตารางวา ตรงนี้นะครับ ด้านนี้ เสาไฟฟ้าผ่านหน้าที่นะครับ มีประปาพร้อมเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่อำเภอเมืองนะครับ ตรงข้ามก็มีโครงการบ้านอยู่แล้วนะครับ ทั้งหมด 6 หลัง ซอยนี้ก็กำลัง พัฒนาครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ พัฒนาแล้วอยู่ห่างจาก มหาลัยสุรนารี 2 กิโลเมตร แล้วก็ สวนสัตว์ปักธงชัยอีก 2 กิโลนะครับ มีวงแหวนตัดใหม่ห่างจากวงแหวนตัดใหม่ เพียงแค่ เท่าไหร่นะ ประมาณแค่กิโลเดียวนะครับ แล้วก็เข้ามาจากหน้าปากซอยเส้นบายพาสเลี่ยงเมืองเพียงแค่800 เมตรแค่นั้นนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะส่ง พิกัดไปให้นะครับทุกคนครับผม